สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง บาสตี้แคนดี้ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้บัตตี้จะมาแต่งหน้าด้วยพาเลตตายูนิคอร์น88 สีนะคะ ซึ่งบัตตี้ก็ทำคลิปรีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยยังไม่ใช้นะคะ แล้วก็ วันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูมาใช้นะคะ ว่า จะแต่งออกมาได้ยังไงนะคะ ไปชมกันเลยจ้า นี่นะคะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าดูนะคะ ว่าจะ complete look มาได้ยังไงนะคะ อันดับแรกบัตตี้ก็จะลงรองพื้นก่อนนะคะ จะไม่ลงรองพื้นเยอะนะคะ ลงบางๆ ต่อไปบัตตี้ก็จะลงแป้งนะคะ
ถึงขั้นตอนที่เราต้องใช้พาเลตตาแล้วนะคะ จะเอาโทนอะไรดีเลย บัตตี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้นะคะ ตอนนั้นก็ทำคลิปรีวิวไปนะคะ ดูสิ ต่อไปก็จะเพชรมุ้งมิ้งใส่นิดนึง ทุกคนเห็นไหม ตาก็จะมีกากเพชรนิดนึง
ค่ะบัตตี้ก็แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ตาลุคนี้ก็จะมีเพชรระยิบระยับนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะกรีดอายไลเนอร์กันจ้า
ในจมูกกันนะคะ เห็นแบบพี่น้องในกล่องอาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ ในกล้อง ว่าบัตตี้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ แต่ว่า แต่งจริงนะมันได้นะคะ ต่อไปก็จะปัดขนตากันนะคะ บัตตี้ก็จะใช้มาคาร่าแบบซองนะคะ เห็นไหมตาก็จะวาวขึ้นมา เขียนคิ้วกันนะคะว่าที่จะใช้เป็นซอยเขียนคิ้วเจลนะคะ
นี่นะคะบัตตี้ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะโดยสอเขียนคิ้วเจลนะคะ เดี๋ยวบัตตี้ก็จะปัดแก้มกันนะคะ ต่อไปก็จะทาลิปกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุควันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบาร์ตี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า